Hello กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันอีกครั้งนะครับพบกับผมซัดเหวี่ยงมายคราฟอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาบอก5สิ่งที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับ Minecraft PE ภาค 15.90 วิว8นะครับของผมนะครับอย่างที่1เราไปดูกันเลยครับ อย่างที่1ก็นี่เลยครับฤดูฝนนะครับทำไมล่ะครับถ้าคุณเป็นแบบนี้มันก็จะธรรมดาใช่ไหมครับแต่ถ้าคุณไปอยู่ในพวกแบบหิมะครับนี่ครับ มันจะเป็นแบบหิมะตกเลยทันทีนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องกันอันที่2เลยนะคะ ถ้าอันนี้ใครรู้แล้วก็ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเราไปดูกันอย่างที่2กันเลย ส่วนอย่างต่อไปนะครับเกี่ยวกับต้นไม้ของฤดูหนาวนะครับถ้าเราเอามาวางเป็นฤดูหนาวนะครับมันจะเป็นต้นไม้แบบสีขาวๆแบบนี้นะครับ มันจะเหมือนแบบอะไรนะครับไม่เชื่อลองทำตามผมดูครับ เนี่ยแป๊บนึงเดี๋ยว ดู ข้างหลังมันแป๊บนึงครับ มันอาจจะไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันเกินนะครับเดี๋ยวเราไปวางตรงแถวๆนี้ นี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้ครับสวยงามมากนะครับ โอ้ยชอบชอบชอบอ่ะโอเคเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งนอกเรื่องสิครับ แต่มันสวยมากเลยนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมลองเอาไปทำดูก็แล้วกันนะครับสวยๆแบบนี้ต้องทำแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันต่อไปกันเลยนะคะ สิ่งต่อไปเป็นบั๊กเกี่ยวกับหมูนะครับหรือไม่ก็ไม่ใช่นะครับ คุณลองขี่หมูแล้วลองไปอยู่ในต้นไม้ดูนะคะมันจะเป็นบั๊กแบบนี้ครับมันสามารถเข้าในต้นไม้ได้นะครับเป็นอะไรที่เฟี้ยวมากนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูอย่างต่อไปกันเลยนะคะปะ โอเคครับเรามาเข้าเรื่องกันต่อเลยนะครับอย่างต่อไปนะครับเป็นของพวกแบบ บอส Wither นะครับมันเป็นยังไงครับ นะ ก็คือบอส Wither นะครับมันจะ แบบยังไงล่ะ ให้คุณผู้ชมดูครับ นะครับ หมูมาด้วย กับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ ระเบิดแน่ครับ ครับนี่มันจะฆ่าพวกแบบศัตรูด้วยนะครับ มันเป็นอะไรของมันไม่รู้อันนี้คนเขาอาจจะมีอยู่แล้วหรือไม่ ผมก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าไม่เคยเห็นมันฆ่าพวกนี้เลยเคยเห็นมันฆ่าแต่มันจะฆ่าซอมบี้ไหมดูสิครับ ถ้ามันฆ่าซอมบี้แปลว่า มันอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบนี้ก็ได้ครับซอมบี้ไข่ซอมบี้นี่ครับ จะทำไหมนะ มันทำซอมบี้ไหมเนี่ยฮะ ทำไหม เฮ้ยไม่ทำครับ มันทำไอหานี่เพราะว่ามันอาจจะเป็นศัตรูกันมั้งครับ โอเคสำหรับ 5 สิ่งที่คุณยังไม่รู้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสำหรับซัดเหวี่ยง Minecraft สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ผมนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย โอเคเดี๋ยวไปจริงๆแล้วบ๊ายบาย